ช่วงนี้แม่งอยู่บ้านเบื่อๆว่ะ
เออ
พวกมึงมีอะไรแนะนำปะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
กระเป๋าตังค์ปะวะ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์นี่หว่า
เฮ้ยกูเจอก่อนนะเว้ย
เปิดดูก่อนดิ เฮ้ย เงินเป็นปึกเลยว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยเงี้ย ต้องจัดหนักสักหน่อยแล้วว่ะ
เออใช่ไปกันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าเงินหายไปไหนวะ ชิบหายแล้ว มันเป็นเงินที่ต้องไปปิดหนี้ด้วยสิ ทำไงดีวะ เฮ้ย
ร้านนี้แหละเพื่อน อาหารอร่อย
ใช่เหรอวะ
น้องครับขอเมนูหน่อยครับ
โห กินอะไรดีวะ แม่งเยอะจนเลือกไม่ถูกเลย
จะไปยากอะไรวะ อยากกินอะไรก็สั่งเลย เงินเยอะแยะ
เออก็ไม่สนใจพวกมึงละกูสั่งก่อนแล้วกัน เอาสเต็กซี่โครงแกะ3ที่สเต็กแซลมอน3ที่ของทานเล่นเป็นนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็สปาเกตตี้1ที่ กูสั่งให้แล้วนะ
ได้เลยค่ะ อาหารรอสักครู่นะคะ
มันเยอะจริงว่ะ
โอ้ อร่อยอย่างที่มึงโม้จริงด้วยว่ะ
แล้วไปไหนต่อดีวะ
ไปแทงสนุกไหม อิ่มท้องขนาดเนี้ย กูว่าไปออกกำลังกายกันสักหน่อย
เออเอาดิ
น้องครับเช็คบิลครับ
สักครู่นะคะ ทั้งหมด 2,450 บาทค่ะ
อ่ะ 3,000 ไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
ไปกัน
ไป เอาเรื่องว่ะ
สวัสดีครับ ผมขอเลื่อนการชำระหนี้ไปเป็นวันพุธหน้าได้ไหมครับ พอดีผมทำกระเป๋าเงินหายครับ
ต้องขออภัยคุณวิทยาด้วยนะคะ แต่ว่าทางเราไม่สามารถเลื่อนกำหนดวันชำระหนี้คงค้างได้จริงๆค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมึงดูกู ที่หนึ่งเว้ย
แม่งโคตรมันเลยว่ะ
มึงสองคนน่ะอย่างอ่อน
เออกูรู้ว่าแต่ไปไหนต่อดีวะ
รู้สึกคอแห้งว่ะเพื่อน
เฮ้ยไปทางออกให้มึงเว้ย
ยังไงวะ
มึงอย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลยนะไปร้านเหล้ากันดีกว่า
ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า
แล้วมึงจะรออะไรอ่ะไปดิเฮ้ย ว่าแต่เงินพอวะ
เฮ้ยเงินเยอะแยะ
อ่า
ไป
ก็ไปดิ
เอาไงดีวะ นี่พวกคุณมาหาใครอ่ะ
คุณวิทยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีว่าพวกผมเก็บกระเป๋าเงินของคุณได้นี่ครับ ว่าแต่เงินพอวะ
เฮ้ยเงินเยอะแยะ
เฮ้ย
ไป
ก็ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนจะไปร้านเหล้าก็ว่าไปหาเจ้าของกระเป๋าก่อนดีไหม
เออใช่ เงินเยอะขนาดเนี้ยไม่รู้ตอนนี้เจ้าของกระเป๋าเขาจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
แล้วเราจะไปหาเจ้าของกระเป๋าที่ไหนวะ
เออนี่ดีวะ
เฮ้ยลองเช็คกระเป๋าดูดิว่ามีบัตรไหม
เอามาดูดิเอามาดูดิ เฮ้ยมีว่ะ
เออกูว่าไปตามหาเจ้าของกระเป๋ากันดีกว่าป่ะ
ไป
ไป
ใช่จริงๆด้วย ผมต้องขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับยินดีช่วยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่เป็นเงินเล็กๆน้อยๆ พวกคุณรับไว้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมดูจากสีหน้าคุณแล้วเนี่ยเงินในกระเป๋านั้นน่าจะสำคัญกับคุณมากคุณเก็บไว้เถอะครับ
ยังไงผมต้องขอบคุณพวกคุณอีกครั้งนะครับ
ไปกันเถอะคอแห้งแล้วอ่ะ
งั้นพวกผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับ
ไปเพื่อนปะ
ไปร้านไหนดี
ร้านไหนก็ได้ว่ะ
อยากกินส้มตำว่ะ
เอาเลย
เอาร้านที่มีส้มตำเอายำอร่อยอร่อยอ่ะ